วันนี้วันนี้ได้ตัดแต่ง ต้นมั่งคั่งนะครับ ต้นข้างหน้าเนี่ย ปกติโดยทั่วไปก็จะเรียกหมากเล็กหมากน้อยบางคนก็เรียกว่ามั่งคั่ง แต่ชื่อมั่งคั่งนี่ดูเป็นมงคลดี เออ วันนี้ตัดแต่งไปแล้วแล้วก็ถอนหญ้า ถอนหญ้าใส่ปรับดินใหม่นิดนึง เดี๋ยวต้องใส่ปุ๋ย ต้นนี้ ปลูกได้สี่ปีแล้วมั้ง ประมาณสี่ปีแล้ว เป็นกระถางไซส์ใหญ่นะครับเมตร ยี่สิบ กระถางเมตรยี่สิบ ไม่รวมน้ำหนักต้นนะ น้ำหนักต้นต่างหากว่าสี่คนยกเนี่ยลำบากเลยอ่ะ สี่คนยกยังลำบากเลยตัวนี้ นะครับใหญ่ เริ่มมีพุ่มละ เริ่มมีสวดทรงเริ่มมีลีลาละ โอเค ค่อยๆเลี้ยงกันต่อไป จะเกะกะนิดนึงเพราะว่ามันมีไม้อื่นด้วยต้องยก มองไม่สะดวกมันจะขวางหน่อย